คือแบบดึงบ่ขึ้นเลยอะพี่น้อง <laughs> ลงลึกนะคะ เดี๋ยวต้องขุดอีกจักหน่อยเด้อจ้ะ อุ้ย งัดบ่ขึ้นอะพี่น้อง โอ้โห มันบ่ได้เป็นหัวกลมๆนะคะ มันแบบ บูดๆเบี้ยวๆไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยพี่น้องเบิ่งดูนี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือที่ผุนเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเสียดายค่ะ แมงหมดแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยจินมาบ่ทันนะคะ เสียดายมากๆเลยอะหัวใหญ่แต่แบบบูดๆเบี้ยวๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้มันที่จิตขุดได้นะคะ มีแต่หัวบักเอฟๆค่ะ เบิ่งดูล่ะ พี่น้องป๊าดมันอีหยังอันนี้คือหัวนี่สับขาดนะคะ สับขาดครึ่ง หัวใหญ่มากๆเลยค่ะ พี่น้องเนี่ยมีแต่หัวแบบ เอฟๆหัวแบบใหญ่เกินน่ะใหญ่เวอร์วังอลังการอีหยังมาสิ โพดโพอย่างขนาดนี้พี่น้องเบิ่งนี้เบิ่ง เสียดายนะคะ มันแมงเหมือนนะพี่น้อง ได้กินหน่อยๆเท่านั้นล่ะค่ะ เนี่ยเขาจะได้กินก็ต่อเมื่อ แมงเขากินเหลือ แมงเขายังกินบ่หมดนะคะ <laughs> นอกนั้นให้แมงกินหมด พี่น้องบ่จะจิสะออนว่ามันเป็นหยังคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้อง เกิดมาที่บ่เคยเห็นมันนี่หยังคือแบบหัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ แม่ก็เคยปลูกอยู่นะก็บ่ได้ว่าหัวใหญ่ขนาดนี้เด้เบิ่งแหน่ทั้งใหญ่ทั้งยาวพุ่นน่ะ แต่ว่าหัวมันจะบ่งามนะแบบ บ่ได้เป็นทรงกลมๆยาวๆงามๆนะคะ มันจะแบบปูดๆอิดปีดไปทั่วทีปนะคะ แต่ว่า ไอ้ ดินมันเป็นดินเหนียวนะคะ ดินเหนียว ดินก้นสระพี่น้องจำคลองได้ปะคะคลองที่จิตขุดไปนะคะ คลองที่จิตขุดตอนสงกรานต์ปี64นะ ใกล้สิพอปีแล้วนะคะ11เดือนแล้วนะ แล้วจิตก็ปลูกมันไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาปี64มันกะ10เดือนแล้วเนาะ10เดือนแล้วนะคะบ่เคยขุดเลยพี่น้องเพิ่งจะได้มาขุดเนี่ยแหละค่ะ อีหยังสิแบบว่า <laughs> อลังการขนาดนี้ใหญ่คักใหญ่แน่หรือว่าเป็นเพราะเราบ่เคยขุดเขาค่ะ มันก็เลยใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยแต่ว่าพี่น้องที่บอกว่าจิตเมื่อยมากเลยนะขุดมันนะคะ ครั้งนี้นะเพราะว่าหยัง เพราะว่าเอาเสียมสับไปหม่องใดเนี่ยเสียมเนี่ยสับลงไปหม่องใดเนี่ยก็เจอแต่หัวมันค่ะแบบตอนแรกเขาสิไปหาเบิ่งดินแตกๆเนาะ ถ้าดินหม่องใดแตกและแห้งนั่นแหละหม่องนั้นนะคะ แต่ปรากฏว่าดินมันแตกไปทั่วเลยแบบที่นี้แล้วแบบว่าเขาเอาเสียมสับลงไปหม่องใดเนี่ยก็คือว่า เจอแต่หัวมันนะพี่น้องคือแบบต้องระวังมากๆเลย แต่ว่ากะ เป็นแมงซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นเพราะขุดมันซ่าหรือเปล่านะพี่น้องเนาะ มันเป็นแมงซะหมดเลยอะพี่น้องมีแต่หัวใหญ่ๆอีหลีเลยจ้ะแบบ เอาโพดโพบักโมบักแตงอีหยังขนาดนี้เนี่ยเกิดมาบ่เคยเห็น <laughs> มันใหญ่ค่ะพี่น้องแล้วงัดคักๆเลยอะพี่น้องแต่ว่าโชคดีที่มันเป็นดินนะเฮาขุดคลองขึ้นมาเนาะมันเลยยังบ่แน่นคักไงแต่ถ้าโดนไปกว่านี้มันสิแน่นคักค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้มันเขาก็เลยยังพอลงหัวได้แล้วปรากฏว่าถ้าลงได้แล้วโอ้โห ลงได้แล้วก็โพดโพใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะพี่น้อง <laughs> บ่น่าเชื่อ จิจำได้ว่าจิอะไปซื้อมันหวานนะคะ มาจากแมคโครเนาะ แล้วจิก็เอาหัวเอามาวางฝังดินไว้นะคะ แล้วก็จะมีมันสีส้มมั่ง แล้วก็มันธรรมดา มันบ้านๆ พื้นบ้านของเฮานี่ล่ะมั้ง คุณอาเพิ่นให้มานะคะ จิก็เอาหัวมาฝังไว้ ก็จำบ่ได้ว่าหลุมใดเป็นหลุมใด หัวใดเป็นหัวใด ฝังไว้น่ะประมาณหกหลุมหรือเปล่า ประมาณห้าหกหลุมประมาณเนี้ยค่ะ บ่ถึง 10 หลุมนะ แต่ว่าแบบมันแตกแล้วแบบ โอ้โห เต็มคลองจิเลยค่ะพี่น้อง แล้วแบบปลูกแบบนี้บ่ไหวเลยพี่น้อง บ่เอาแล้วปีหน้า <laughs> บ่ปลูกแล้ว บ่ปลูกแล้วมันแบบนี้นะคะ เมื่อยค่ะ เมื่อยขุดค่ะ ขุดไปหม่องใดก็เจอแต่หัวมัน เราต้องระวังไง และที่สำคัญคือว่ามันเป็นแมงมด เฮาบ่ค่อยได้กินนะคะ บ่ไหว บ่ไหว แบบนี้บ่เอาแล้วนะคะ เมื่อย บ่เอาแล้ว <laughs> ถางถิ่มแล้วล่ะพี่น้อง สิถางถิ่มแล้ว <laughs> แต่ว่าความยากของการขุดมันของเจ๊ครั้งนี้ก็คือว่าหมามุ่ยค่ะพี่น้อง เครือหมามุ่ยนะคะ แล้วคนมันปักมือจิ <laughs> ทั้งเจ็บทั้งคันนะพี่น้อง บ่ได้ใส่ถุงมือมานะคะ เครือหมามุ่ยกับเครือมันนี่เขาอยู่นำกันนะคะ ผสมกันเลย อยู่นำกัน แข่งกันขึ้นนะคะ โอ้ย ปรากฏว่าลูกหมามุ่ยหล่นเต็มเลยค่ะ จิคิดยากอยู่เนี่ย ตายสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> แต่ว่าเอาไปกินแล้วนะ เมื่อวานนี่ก็หวานอยู่เด้ล่ะ มื้ออื่นจิสิมาขุดต่อค่ะ ไปกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า